นี่เป็นชาวบ้านที่สระแก้วรวมถึงจังหวัดอื่นๆด้วยนะคะที่มารวมตัวกันบริเวณจุดตรวจที่ สี่สิบ บ้านหนองจานตำบลโนนหมักมุ่นอำเภอโคกสูงสระแก้วโบกธงชาติไทยแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ประกาศอธิปไตยทหารไทยพยายามแจ้งเตือนให้ทุกคนอยู่ในความสงบนะคะเพราะว่าในอีกฝากฝั่งหนึ่งก็มีชาวกัมพูชาที่ไปรวมตัวกันในฝั่งของแนวกั้นอีกฝั่งหนึ่งประมาณห้าร้อยเมตร และนี่เป็นภาพจากฝั่งกัมพูชานะคะที่ทางเพจ Army Military Force ได้มานะคะในช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาเมื่อวานชาวกัมพูชาทหารกัมพูชาพร้อมกับธงชาติไปที่บ้านเตยจันทร์ติดรั้วลวดหนามที่ฝ่ายไทยวางกั้นเอาไว้คือสังเกตว่าจะเห็นทหารกัมพูชาบางคนสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็หน้ากากกันสารพิษนะคะเพราะก่อนหน้านี้กัมพูชาเขาเคยปล่อย fake news ว่าฝ่ายไทยเนี่ยมีการใช้อาวุธเคมีนะคะ
ហិង្សាកម្ពុជាគឺត្រូវការសន្តិភាពហើយពិសេសយើងឃើញបងប្អូនយើងច្រើនមែនទែនមានទាំងព្រះសង្ឃមានទាំង អី
เอและนี่เป็นใครที่วงไว้นะคะนี่เป็นเหตุการณ์ช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาข้อสังเกตจากคลิปก็คือมีหลายคนสวมหมวกกันน็อกนะคะคล้ายๆกับเตรียมเผชิญเหตุ
ច្រើនពាន់នាក់បាទបានចូល
ขณะเดียวกันเมื่อวานค่ะกองบัญชาการกองทัพไทยได้เชิญสื่อมวลชนลงพื้นที่บ้านหนองจานด้วยไปบรรยายสรุปไปชี้แจงยุทธการยุทธบดินทร์ของทหารไทยที่ไปวางแนวรั้วลวดหนามยึดคืนพื้นที่มาได้กว่า แปดสิบ ไร่แล้วผลักดันครอบครัวกัมพูชาที่เคยรุกล้ำเข้ามาออกไปได้หกครอบครัวสถานการณ์ตอนนี้ที่บ้านหนองจานก็เลยยังถือว่าเป็นจุดที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะคะคือเดิมบ้านหนองจานเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีปัญหาการอ้างสิทธิ์อยู่แล้วถ้าคุณผู้ชมสังเกตในภาพคือกัมพูชาเนี่ยยึดเส้นสีแดงว่าเป็นเขตของกัมพูชาฝ่ายไทยยึดเส้นสีน้ำเงินคือต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์แล้วมันมีส่วนที่ทับซ้อนกันแต่ข้อเท็จจริงก็คือบ้านเรือนประชาชนชาวกัมพูชาเนี่ยรุกล้ำเข้ามาในฝั่งไทยแน่นอนค่ะคือเดิมไทยวางรั้วลวดหนามบริเวณที่เป็นจุดสีเหลืองนะคะซึ่งเป็นจุดที่ตามข้อตกลงหยุดยิงให้ตรึงกำลังตรงไหนก็ให้อยู่ตรงนั้นนั่นเป็นการวางแนวรั้วลวดหนามเพื่อความมั่นคงชาวกัมพูชาที่เคยรุกล้ำเข้ามาฝั่งไทยทีนี้พอถูกวางรั้วลวดหนามกลับเข้าบ้านเรือนไม่ได้อย่างที่พลโทภราดรบอกเมื่อสักครู่นะคะ แล้ววันที่ ยี่สิบห้า คณะสำรวจที่ดินของจังหวัดสระแก้วก็ลงพื้นที่ไปสำรวจแนวที่ดินทำให้ทหารต้องวางแนวรักษาความปลอดภัยชั่วคราวเมื่อสักครู่จะเห็นอยู่ในเส้นประสีแดงพอสำรวจเสร็จจะมีการปรับพื้นที่ให้คงสภาพเดิมแต่ปรากฏว่าชาวกัมพูชาเข้าใจผิดคิดว่านี่เป็นแนวรั้วลวดหนามใหม่ที่ไทยมาวางเพิ่ม ยังไงก็ตามย้ำนะคะว่าตรงนั้นก็อยู่ในเขตไทยนั่นแหละค่ะ
ภาคที่หนึ่งทางกองกำลังบุรพาก็ไปวางลวดหนามป้องกันว่าชาวบ้านทาง ชาวบ้านชาวกัมพูชาเนี่ยจะมารบกวนนะครับก็เลยวางลวดหนามเพิ่มเติมทีนี้ในส่วนที่เพิ่มเติมเนี่ยทางชาวกัมพูชาเขาก็จะมารื้อตรงนั้นไม่ได้ส่วนที่วางไว้เดิมแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมได้ให้คำ แนะนำข้อเสนอแนะไปว่าอย่างไรก็ตามมันเป็นการบัตรในพื้นที่ประเทศไทยเพราะฉะนั้นมันมันทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับมันผิดกฎหมายนะผิดกฎหมายอาญานั้นก็ขอให้ดำเนินการตามกฎหมายด้วยนะครับจะต้องไม่มีภาพอย่างเมื่อวานเกิดขึ้นอีก
การดำเนินการตามกฎหมายก็คือทางพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ได้สั่งให้กองทัพภาคที่หนึ่งไปแจ้งความดำเนินคดีกับมวลชนกัมพูชาที่ไปรื้อลวดหนามในเขตอธิปไตยไทยนะคะเนื่องจากว่าเป็นการทำลายทรัพย์สินของทางราชการไทยแล้วก็เพิ่มกำลังไปรับมือสถานการณ์ก็จะใช้กำลังของตำรวจเป็นหลักนะคะเพราะมองว่าถ้าเกิดกำลังทหารถ้าเกิดมีภาพออกไปเนี่ยมันจะเป็นภาพที่ดูรุนแรงเกินไปนอกจากนี้ก็ยังทำหนังสือประท้วงผ่านทางกระทรวงการต่างประเทศเพราะว่าถือเป็นการเข้ามาก่อเหตุในอธิปไตยไทยเข้าหารือในที่ประชุม จี บี ซี ต้นเดือนกันยายนนี้ด้วยนะคะเพราะว่าจะเห็นในภาพมีทหารกัมพูชาไปปะปนอยู่กับมวลชนด้วยทีนี้ฝั่งกระทรวงการต่างประเทศของไทยโฆษกกระทรวงนะคะเมื่อวานก็แถลงเกี่ยวกับกรณีบ้านหนองจานเช่นกันยืนยันว่าพื้นที่นั้นอยู่ในเขตอธิปไตยของไทยการวางลวดหนามทำในดินแดนของไทยเช่นกันก็บอกในทำนองเดียวกันนะคะกัมพูชาตั้งใจใช้ประชาชนก่อความวุ่นวายจะเห็นในภาพในวิดีโอที่กำลังทหารกัมพูชาปล่อยให้ประชาชนเนี่ยเข้ามารื้อลวดหนามไม่ได้ห้ามปรามนะคะแล้วก็แสดงท่าทีก่อความรุนแรงอย่างชัดเจนไทยกำลังส่งหนังสือตอบโต้กัมพูชารวมถึงชี้แจงนานาชาติให้รับทราบถึงสถานการณ์ของฝ่ายกัมพูชาที่ละเลยหลัก มนุษยธรรมค่ะ
และยังปรากฏภาพ สตรีอุ้มทารก เข้าไปเผชิญหน้ากับทหารไทยด้วยซึ่งทหารไทยได้ใช้ความอดทนและความอดกลั้นอย่างสูงสุดต่อการยั่วยุดังกล่าว และไม่คาดคิดว่าฝ่ายกัมพูชา จะปล่อยให้ประชาชนของตนเป็นผู้ออกหน้าแทนทหารทั้งทั้งที่ ในทางกลับกันนะครับฝ่ายทหารควรจะอยู่แนวหน้าเพื่อปกป้องประชาชน ประเทศไทยขอประณามการที่ฝ่ายกัมพูชาใช้ประชาชนโดยเฉพาะสตรีและเด็กมาเป็นด่านหน้า เสมือนหนึ่งเป็นโล่มนุษย์ ซึ่งเป็นการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมและไม่สอดคล้องกับกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศฝ่ายไทยจึงขอเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชายุติการกระทำในลักษณะดังกล่าว
ไทยโต้แบบนี้กัมพูชาก็โต้กลับค่ะนายชุมซอนรีโฆษกกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชาก็แถลงเมื่อวานเย็นนะคะบอกว่าไทยเนี่ยวางลวดหนามรุกล้ำพื้นที่บ้านเรือนที่ดินประชาชนในหมู่บ้านโจกเจยตำบลโอเบเจือนอำเภอโอจโรจังหวัดบันเจียเมียนเตยสะท้อนให้เห็นว่าฝ่ายไทยขยายพื้นที่ความขัดแย้งเข้ามาสู่เขตชุมชนพลเรือนแต่ทีนี้ทางกองทัพไทยก็ ไม่หวั่นเหมือนกันพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกก็ตอบโต้กลับไปอีกครั้งค่ะการวางลวดหนามเพื่อป้องกันตัวเองของฝ่ายไทยเกิดจากการถูกคุกคามด้วยอาวุธทุ่นระเบิดจากฝ่ายกัมพูชาถือเป็นความตั้งใจที่ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของฝ่ายกัมพูชาเพราะอยู่ในเขตอธิปไตยของไทยทั้งสิ้นนะคะยืนยันว่านี่ไม่ใช่การรุกล้ำพื้นที่บ้านเรือนและที่ดินประชาชนในหมู่บ้านโจกเจยของกัมพูชาแต่กลับเป็นฝ่ายกัมพูชานั่นแหละที่สนับสนุนให้ประชาชนกัมพูชามารุกล้ำพื้นที่บ้านเรือนและที่ดินของประชาชนไทยผิดข้อตกลงตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ขณะเดียวกันฝ่ายกัมพูชาก็ยังสนับสนุนให้ประชาชนเข้ามาก่อกวนแสดงออกในท่าทีก้าวร้าวอาจจะมุ่งหวังให้ไทยเพลี่ยงพล้ำใช้ความรุนแรงตอบโต้แล้วแอบเก็บบันทึกภาพไปฟ้องชาวโลกแต่เนื่องจากฝ่ายไทยรู้เท่าทันอาศัยความอดทนอดกลั้นก็เลยทำให้สิ่งที่กัมพูชาตั้งใจไม่บรรลุผลตามต้องการนี่เป็นการตอบโต้จากฝั่งไทยค่ะ